ครับระยะทางนะครับเดินทางจากกรุงเทพไปเพชรบุรีไม่ไกลนะครับ ระยะทางแค่ร้อยยี่สิบแปดกิโลนะครับนะฮะเราจะไปสิ้นสุด นะครับที่ ปั๊มน้ำมันปตทแยกวังมะนาว นะครับรถมีน้อยนะฮะของด้วยรางวัลเราเยอะนะครับท่านก็จะได้เปรียบแล้วตอนนี้นะฮะนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะให้ไปถ่ายรูปนะครับกับ ท่านนายกทักษิณนะครับนะรูปรออยู่ตรงนั้นนะฮะเพราะว่าผมถ่ายเรียบร้อยแล้ว นะครับ นะครับยังไงก็เรียนเชิญเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะได้อธิบายทีเดียว อยากขอบางว่าขาหมูนะฮะบางว่าขาหมูนี่อ่าก็เลยละเลยอ่านครปฐมไปหน่อยระหว่างทาง นะครับแต่ว่าตรงนั้นเป็นทางผ่าน นะครับ
ถามหน่อยดิ ภาพเนี่ยเสียสาม
พร้อมครับพร้อมหรือยังครับพร้อมนะ
ถ้าไม่เสียเสียเสียก็ไม่เสีย
นะครับมีไหมฮะผู้ขับขี่นะครับนะฮะเดี๋ยวเสียโอกาสของท่านนะฮะ นะครับ
กล้องพี่
คืออ่าผู้ขับขี่นะฮะเดี๋ยวจะเสียโอกาสนะฮะนะครับ
หนึ่งสองสาม
ก่อนอื่นนะครับ ทำงานนะฮะ
สี่ห้า
ทุกท่านเลยนะครับอยู่รุ่นหกนะฮะ นะครับหมู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดนะครับหกนะฮะ นะครับวันนี้ นะครับเราต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเพื่อไปเปิดหมู่บ้านประชาธิปไตยนะครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับอาเจ้าสำราญ นะครับในวันวันนี้นะครับที่นู่นก็จะมีสมาชิกพวกเราเสื้อแดงรอกันอยู่ที่นู่นแล้วนะครับแต่ส่วนเราก็จะจัดแรลลี่ไปเพื่อที่จะชิงถ้วยนะครับท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับพูดครับ นะครับก็ นี้ก็อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับนะฮะจะร้อนมากเลยช่วงเที่ยงร้อนแน่นอนนะครับ